ครับก็ในฐานะ เป็นผู้ที่ดูแลโครงการการอบรมนะครับเพื่อพัฒนาบุคลากรของโรงเรียน ถ้าถามว่าเหตุผล อะไรที่เลือกนะครับในหัวข้อเรื่องของการพัฒนาพหุปัญญาการพัฒนาการคิดนะครับนะก็ต้องตอบเลยว่าเหตุผลสำคัญเนี่ยที่เลือกก็เพราะว่ามองว่าการคิดเป็นพื้นฐานสำคัญนะครับนะ คุณครูของเราเนี่ยถ้ามีพื้นฐานในเรื่องของการคิดดีนะครับนะรู้จักถ่ายทอดวิธีการคิดนะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็จะส่งผลต่อเด็กๆและสิ่งสำคัญก็คือว่าคุณครูของเราเนี่ยมีหลากหลายกลุ่มสาระการเรียนรู้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะเลือกหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก พหุปัญญา และเรื่องของการพัฒนาการคิดเป็นหัวข้อกลางทางมูลนิธิเนี่ยนะครับนะมีหัวข้อเหล่านี้เอาไว้นะเราเห็นว่าเป็นโจทย์สำคัญนะครับนะที่ครูของเราเนี่ยควรที่ที่จะได้รับการพัฒนาผมก็เลยตัดสินใจนะครับนะที่จะเลือกหัวข้อนี้แล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยนะครับนะจากการอบรมตลอดระยะเวลาสองวันเนี่ยนะครับนะคือเราได้ทั้งทฤษฎีได้ทั้งการปฏิบัติแล้วก็มองเห็นว่าสิ่งที่จะนำไปใช้เนี่ยเขาจะนำไปใช้อย่างไร จากที่นะครับนะได้อบรมเนี่ยตลอดระยะเวลาสองวันเนี่ยผมจะเห็นว่าคุณครูเนี่ยได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับนะทุกคนทุกกลุ่มสาระสามารถที่จะร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ได้แล้วก็มองเห็นถึงแนวทางในการนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้เนี่ยเอาไปต่อยอดความคิดแล้วก็นำไปใช้ซึ่งสิ่งสำคัญที่จะตามมาก็คือเด็กๆของเรานะครับนะก็จะได้รับประโยชน์นะจากคุณครูที่ถ่ายทอดนะครับนี่ก็ถือว่าเป็น โครงการอีกโครงการหนึ่งนะครับนะที่เลือกแล้วรู้สึกประทับใจนะครับนะพึงพอใจแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนดเอาไว้ครับผม